การขายออปชันก่อนเวลาหมดอายุทำอย่างไร คุณสามารถขายออปชันล่วงหน้าโดยไม่ต้องรอให้เวลาหมดอายุ ดังนั้นหากคุณจะล็อกกำไรหรือจำกัดความสูญเสียในกรณีที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งราคาจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งสัญญาณว่าสถานการณ์จะดีขึ้น หากต้องการขายออปชันก่อนหมดเวลา ให้กดปุ่มขายที่ติดกับปุ่มเวลา หากต้องการขายออปชันทั้งหมดของสินทรัพย์เดียวกัน ให้กดปุ่มขายทั้งหมด หากต้องการขายออปชันที่เจาะจง ให้เลือกปุ่มข้อมูลที่ติดกับปุ่มขายทั้งหมด ข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนเงินลงทุนกำไรที่คาดว่าจะได้รับ และกำไรหลังการขายจะดูได้ในหน้าต่างเดียวกัน โปรดทราบว่าปุ่มขายไม่สามารถใช้งานได้สำหรับออปชัน Binary สำหรับออปชันที่มีเวลาหมดอายุสั้นๆ ปุ่มขายจะเปิดใช้งานเมื่อเหลือเวลามากกว่า สิบห้า วินาทีก่อนหมดอายุ สำหรับออปชันที่มีเวลาหมดอายุนานกว่า ปุ่มขายจะเปิดใช้งานตั้งแต่ สามสิบ นาทีจนกว่าจะหมดอายุ ถึง สอง นาทีจนกว่าจะหมดอายุ โปรดทราบว่าปุ่มขายไม่สามารถใช้ได้สำหรับ Binary Option ในสุดสัปดาห์ เพราะตลาดแลกเปลี่ยนทั้งหมดปิดทำการ สำหรับดิจิทัลและ เอฟ เอ็กซ์ Option ปุ่มขายจะใช้งานได้ตลอดเวลา ขอให้เทรดอย่างมีความสุข